หลังจากเราทำการตรวจเช็คระยะที่ 2,000 กิโลเมตรไปแล้ว ต่อไปเป็นการตรวจเช็คระยะที่ 15,000 กิโลเมตรครับ เช็คระยะที่ 15,000 กิโลเมตรมีความสำคัญอย่างไร มีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ 1. ตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่อง ให้อยู่ในระดับมาตรฐานครับ 2. ทำการตรวจสอบและทำความสะอาดไส้กรองอากาศครับ 3. เปลี่ยนกรองอากาศแอร์และ ตรวจสอบระบบปรับอากาศครับ 4. ตรวจสอบระบบเบรกทั้ง 4 ล้อ และตรวจเช็คสภาพยาง ดูความสึกหรอของยางครับ 5. ตรวจเช็คระบบไฟของแบตเตอรี่ ให้อยู่ในค่าที่กำหนดครับ 6. เช็คระบบช่วงล่างรอบคันครับ 7. ตรวจสอบระบบไฟส่องสว่างรอบคันครับ ทาง Ford RMA ของเรายินดีให้บริการตรวจเช็คสภาพรถ ศูนย์บริการเซอร์วิส ศูนย์บริการซ่อมตัวถังและสี พร้อมให้บริการครับ